เก้าอี้อันนี้ก็คือซื้อใน NocNoc เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนั้นคือได้ราคาแบบดีมากเลยอะ8,000 จากแบบ 12,000 คือนั่งทำงานได้ตั้งแต่แบบเช้า con call ยันเย็นอะก็คือไม่ปวดหลังเลยโหอันนี้คือแนะนำมาก เป็นคนแบบเปิดน้ำแล้วไม่ปิดน้ำเวลาอาบน้ำไง น้ำลงเร็วมาก คือเปิดไปเลยจะแม่ยังไงก็ไม่ท่วมตัว ขอตู้ที่มันดูแบบทำให้ห้องไม่ตัน แต่ว่าก็เก็บของได้เยอะๆ สวัสดีค่ะ เราจะมาอยู่ใน EP ที่เราจะ renovate บ้านนะคะ ให้กลายเป็นhome office นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ home office ด้วยอะมันคือคอนโดออฟฟิศนะคะ เรื่องของเรื่องนะคะก็คือที่อยู่อาศัยในปัจจุบันอะคือไม่เหมาะแก่การทำงานอย่างยิ่งเลย เราก็เลยเกิดไอเดียค่ะว่าเราจะ renovate คอนโดของเราเนี่ยให้มีมุมทำงาน อยากจะให้ได้เห็นจริงๆว่าในช่วงที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาว่าแบบเราทำงานไม่สะดวกอะในที่ที่แบบจำกัดเงี้ยมันแบบมันเป็นยังไงนะคะ ก็อีกห้องนึงนะคะที่ตั้งใจจะ renovate เนอะก็คือห้องน้ำคือตั้งใจ renovate นานแล้วเพราะว่าไม่ค่อยชอบกับสิ่งที่คอนโดให้มาเนอะอย่างที่บอกไปว่ากระเบื้องเนอะมันจะเป็นเล็กอะแล้วก็เนี่ยแบบร่องยาแนวก็คือทำมาไม่ดีคือร่อนแบบเยอะมากแล้วคือแบบเฮ้ยมันดูห้องน้ำไม่ค่อยสะอาด เดี๋ยวเรามาดูafter กันว่าจะออกมาเป็นยังไง ทริงก็ตัดภาพมาที่การ renovate ห้องนะคะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาให้ดู after กันนะคะว่า มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ หลักๆนะคะก็จะเป็นโซนแบบที่นั่งเนอะที่มีความรู้สึกว่าเวลาแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็จะแบบล้มตัวลงตรงนี้เป็นแบบจุดแรกใช่ไหมคะเราก็มีความแบบเฮ้ยอยากเปิดไฟแบบคลอๆแบบบางๆ ไม่ได้อยากจะแบบสว่างมากเนี้ยก็จะแบบมีการติดtrack light เนอะลงแบบกรอบรูปที่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีรูป <laughs> ค่ะ ผนังเนอะก็มีการแบบเป็นเหมือนกรุออกมาแล้วก็มีคิ้วบัวแบบเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แบบมีความแบบโมเดิร์นคลาสสิกโต๊ะกลางนี่นะคะนี้เป็นโต๊ะตัวใหม่นะคะ ที่สั่งมาจาก NocNoc.com นะคะ จากร้านมหาสมุทรนะคะ ชอบมากเลยมีความรู้สึกว่าแบบตอบโจทย์มาก เพราะว่า top ด้านบนนะคะ คือเป็นแบบหินเนอะแบบหินอ่อนก็คือมีความแบบ break mood นี้ได้แบบค่อนข้างดี แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือมันเป็นแบบ glossy อ่ะคือมันเงาแล้วเวลาจะทานข้าวหรือทานน้ำหรือเปียกน้ำอย่างเงี้ยมันก็ทำความสะอาดง่ายแล้วมันก็ไม่บวมไม่เป็นรอย ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนทำงานนะคะ จริงๆคือโซนเนี้ยเป็น เป็นโซนที่อยากได้ที่สุดที่จึงตัดสินใจแบบ renovate ห้องเนอะเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะเราก็จะต้องแบบมีที่ทำงานแบบเป็นกิจลักษณะโซนโต๊ะตรงนี้นะคะก็คือแบบอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ใช่ไหมก็รู้สึกว่าบอก interior บอกว่าให้แบบยืดออกมาแบบให้กว้างหน่อยเพราะว่าเผื่อว่าจะต้องตั้งจอ2อันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ mood tone ก็ขอเป็นไม้ที่ โทนสว่างแต่ว่าก็เปื้อนยากเก้าอี้อันนี้ก็คือซื้อใน NocNoc เช่นเดียวกันนะคะตอนนั้นคือได้ราคาแบบดีมากเลยอะ ได้มารู้สึกในราคาแบบ 8,000 จากแบบ 12,000 ตอนนั้นคือลดอะไรสักอย่างแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือนั่งทำงานได้ตั้งแต่แบบเช้า con call ยันเย็นน่ะก็คือไม่ปวดหลังเลยตู้นะคะเนื่องจากเป็นคนแบบของเยอะมากแบบรกมากจริงๆก็คือขอเป็นตู้แบบบานปิดเพื่อเก็บแบบสัมภาระทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็สำคัญสุดๆเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ยโซนนี้มันแบบทำงานไปด้วยแต่ว่ามันต้องสวยอ่ะก็แบบให้ติดแบบไฟ LED เนอะเพื่อแบบเพิ่ม บรรยากาศในการทำงานได้แบบดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็มาถึงอีกห้องใหญ่นะคะที่แบบ renovate แบบหนักมากแล้วก็ทำก่อนเลยนะคะก็คือห้องน้ำนะคะอันนี้คือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทั้งห้องเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างจริงๆนะคะนี่เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า after เป็นอย่างไรก็เริ่มต้นจากการเปลี่ยนกระเบื้องทั้งพื้นแล้วก็ผนังทั้งห้องเลยนะคะให้เป็นโทนสีเทานะคะอ่างน้ำเราก็มีการแบบเปลี่ยนให้เป็นแบบมีตู้ด้านล่างด้วยได้มาจาก NocNoc.com เหมือนกันนะคะร้านคลินิกสุขภัณฑ์นะคะราคาดีมากแล้วก็กระเบื้องทั้งหมดนี้ก็คือซื้อใน NocNoc.com ร้านคลินิกสุขภัณฑ์เช่นเดียวกันค่ะไปตามดูได้เขาจะแบบมีแบบสินค้าแบบแบรนด์คอตโต้หรือว่าแบรนด์อื่นๆราคาดีบวกโค้ดลดของ NocNoc ไปอีกก็คือแบบคุ้มมากเวอร์เพื่อกั้นโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนกระจกอาบน้ำใหม่นะคะคือเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบานสไลด์ขุ่นๆเนาะอันนี้ก็คือจะแบบเพื่อความแบบเรียบหรูให้เข้ากับสไตล์ห้องก็เลยเปลี่ยนเป็นกระจกแล้วก็เป็นแบบบานผลักเข้าผลักออกอย่างเงี้ยนะคะส่วนราวจับนะคะก็คือเลือกเป็นแบบตัวที่มันเป็นอเนกประสงค์ไปเลยคือเราไม่ต้องมาติดราวจับแบบหรือแขวนผ้าขนหนูแยกอะเนาะอันนี้ก็คือเป็นได้ทั้งราวจับแล้วก็ที่แขวนผ้าขนหนูโหอันนี้คือแนะนำมากคือแบบเวลาไปเที่ยวแบบพักผ่อนตามโรงแรมใช่ป่ะเขาจะมี floor drain ที่แบบค่อนข้างยาวสิ่งที่ชอบที่สุดคือเป็นคนแบบเปิดน้ำแล้วไม่ปิดน้ำเวลาอาบน้ำไงก็น้ำมันจะแบบถ้ามันระบายไม่ทันอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบให้มันแบบมาท่วมอ่ะ คือการเปลี่ยน floor drain แบบเป็นอันยาวๆนี่คือน้ำลงเร็วมากคือเปิดไปเลยจ้ะแม่ยังไงก็ไม่ท่วมตัว ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ ก็ part ของก็จะประมาณนี้ แล้วก็หาช่างที่ไหนหรือแบบใช้บริการแบบใครอะไรเงี้ยแล้วช่างโอเคไหมบอกตอนนี้สิก็คือช่างเนี่ยตอนแรกคือเป็นเจ้าของบ้านแบบสมองหวาน ก็ไม่รู้จะแบบหาช่างที่ไหนทีนี้น้องๆเขาก็แบบเหมือนมีบริการแบบหาช่างผู้รับเหมาที่ทำพื้นทำห้องน้ำทำกระเบื้องห้องน้ำอะไรเงี้ยด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนแบบติดต่อไปแล้วเขาก็มาแบบ ประเมินหน้างานเนาะแล้วก็บอกคร่าวๆว่าโอเคงบประมาณแบบประมาณเท่าไหร่ ก็ใช้ NocNoc เนี่ยแหละเพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแบบช่างข้างนอกค่ะที่แบบคือฝนก็ไปเปรียบเทียบกับช่างที่บ้านแบบมีอยู่อะไรเงี้ยซึ่งราคาไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลย รู้สึกว่าเราอยากเลือกความสบายใจมากกว่า เวลาเกิดแบบมีปัญหาหรืออะไรคือเราก็ contact แบบ NocNoc ได้อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบมีจุดที่ทำให้เราแบบสบายใจคือช่างหนีแต่เรายังมีคนกลางในการแบบช่วยตามอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าไปกับ NocNoc เนี่ยแหละค่ะจุดประทับใจขอเล่านิดนึงละกันก็คือตอนที่ช่างเข้ามาแบบเสนอแบบสำรวจหน้างานใช่ไหมคะก็รู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่รู้อะไรเลยยกตัวอย่างเช่นกระเบื้องห้องน้ำเดิมเนี่ยมันรู้หรือเปล่าว่า กระเบื้องอ่ะมันสามารถปูทับได้เลยนะแล้วก็จะทำให้แบบฝุ่นหน้างานแบบน้อยลงด้วยคือไม่จำเป็นจะต้องเลาะกระเบื้องเก่าออกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเลาะด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือแบบเป็นความรู้ใหม่ที่เขาเรียกว่าอะไรอำนวยความสะดวกแล้วก็แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าได้อะไรเงี้ยก็แอบรู้สึกว่า ดีว่ะคือแทนที่เขาจะได้แบบเงินเพิ่มจากค่าแรงในการเลาะกระเบื้องอะไรเงี้ยน้องๆก็จะแบบมีการแบบ follow up เนอะว่าแบบโอเคความพึงพอใจช่างเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยววันนี้จะมีช่างติดตั้งทำน้ำอุ่นมานะคะอะไรเงี้ยคือแบบน้องๆก็ช่วยแบบประสานงานให้อะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องนอนแล้วนะคะ ห้องนอนหลักๆนะคะ ที่ทำก็คือจะมีการแบบบิวเตียงเนอะrequirement หลักๆของการแบบบิวเตียงที่ให้ไปอะค่ะ ก็คืออยากมีไฟแบบหัวเตียงที่มันเป็นแบบแสงนวลๆเนอะเวลาแบบจะเข้านอนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปิดไฟแบบดาวไลท์แบบหลักๆใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบสวิตช์เปิดปิดแบบอยู่ใกล้ๆหัวเตียงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบจะอ่านหนังสือก่อนนอนหรือนอนดูทีวีหรือนอนเล่นมือถืออะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบไม่เสียสายตามากแล้วก็พอใกล้ๆจะนอนก็คือแบบเอื้อมแบบเปิดปิดอะไรเงี้ยได้แบบง่ายๆค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของเตียงเนอะที่บอกแล้วว่าจะต้องมีที่เก็บของในทุกๆจุดของบ้านอันนี้ก็ให้แบบบิวแล้วก็แบบเป็นลิ้นชักค่ะเตะออกมาแล้วก็แบบเก็บของกระจุกกระจิกอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็แบบปิดก็แค่กดแบบเข้าไปอะไรอย่างงี้ก็บิวทั้งหมดแบบ2ลิ้นชักด้วยกันนะคะรู้สึกว่าโอเคมีที่เก็บเพิ่มอีกนิดนึงก็ยังดีก็เป็นอีกโซนนึงนะคะก็คือแบบเป็นโซนปลายเตียงเนอะสิ่งที่ทำก็คือทำคอนโซลทีวีแต่ว่าจะไม่ได้เป็นคอนโซลแบบว่าตั้งพื้นนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเนื่องจากห้องเนี้ยเป็นห้องนอนแล้วก็ไม่อยากให้เก็บฝุ่นไอในตัวคอนโซลเนี่ยก็คือจะต้องแบบเก็บของเผื่อเราจะเก็บหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็บิวเป็นแบบลิ้นชักเนอะ3อัน นี่ เปิดได้แล้วก็แบบถ้าเกิดแบบไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบเนียนๆไปเหมือนแบบเป็นลายอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่แบบเปลี่ยนใหม่นะคะคือมีการบิวตู้เก็บของแล้วก็เป็นเหมือนคอนโซลทีวีนะคะเพิ่มเข้ามาทีนี้เนื่องจากที่แบบเป็นคนของเยอะมากๆคือตอนที่แบบให้ requirement แบบ interior ไปก็คือขอตู้ที่มันดูแบบทำให้ห้องไม่ตันแต่ว่าก็เก็บของได้เยอะๆที่บ้านเนี่ยจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากอะไรเงี้ยปกติจะวางหนังสือเกลื่อนกลาดเนี่ยก็จะแบบบิวมาแล้วก็จะแบบไว้เก็บหนังสือที่นางอ่านแบบบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เก็บได้เยอะแบบพอสมควรเลย เป็นการรีวิวนะคะจากแบบในฐานะที่เป็นลูกค้าจริงแม้ว่าจะเป็นแบบ staff NocNoc นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือบ้านของตัวเองจริงๆแล้วก็จ่ายเองจริงๆแล้วก็ experience หลายๆอย่างเองจริงๆอะไรเงี้ยไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆนะคะแล้วหวังว่าคลิปนี้นะคะจะแบบมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังแบบมองหา ของแต่งบ้านนะคะรวมถึงแบบไอเดียอะไรเงี้ยนะคะก็ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ